ตอนนี้อยู่ที่จ้า ร้านกาฝาก เป็นร้านขนมปัง พวกขนมปังปิ้งนมสดอะไรอย่างเงี้ย ที่สั่งมาวันนี้เป็นขนมปังปิ้งแมคคาเดเมีย จริงๆที่เขาขายดีคือขนมปังสังขยา แต่เราเคยกินแล้ว เราก็เลยสั่งเป็นแมคคาเดเมียมา ขอชิมเลย อร่อย คล้ายๆเนยถั่ว แต่ว่าอันนี้จะมันกว่า ไม่หวานจริง ถ้าใครไม่ชอบกินหวานแบบสังขยาอะไรเงี้ย อันนี้แนะนำ เมนูที่มากี่ครั้งก็สั่ง มันชื่อเมนูอะไรอ่ะ ชื่อไอศกรีมสังขยากะทินะฮะ ขอชิมไอติมก่อน ไอติมกะทิอร่อย ไม่ค่อยหวาน มีความนัวกะทิ ลองกินแบบคู่กับสังขยา มันมีความมันของกะทิ แล้วก็มีความมันของสังขยา แล้วก็มีความหวานของสังขยาเติมเข้าไป นัว เป็นแบบสามอย่างรวมกันเลยนะ รวมความอ้วนไว้ในอันเดียว อร่อย อร่อย ไม่ต้องมากันเยอะนะ เดี๋ยวคนเยอะ ไม่อยากให้คนมาเยอะ อร่อยอ่ะ ไปกินต่อแล้ว